ก็สวัสดีนะคะมาพบกับช่องนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะมื้อนี้นกก็สิพามา อ่าเฮ็ดเมนูอีกเมนูหนึ่งค่ะ คือเป็นแบบเมนูบ้านๆเนาะพอดีนกมีกล้วยเด้อค่ะมื้อนี้นกสิพามา ต้มกล้วยแบบโบราณนะคะ ต้มกล้วยน้ำตาลนะคะ ต้มกล้วยน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะว่าเฮ็ดแบบใดนะคะเนาะ สวัสดีจ้า อันนี้ก็สิเป็นกล้วยเด้อค่ะ เพราะว่ากล้วยนี่นก ตัดไว้แต่หลายมื้อแล้ว แต่ว่าหั่นน่ะ บ่มีเวลาเฮ็ดค่ะ เพราะว่างานหลายเนาะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็ นี่เดี๋ยวนกสิต้มเด้อค่ะ นี่ อันนี้นกสีต้ม เขาเอิ้นมาต้มกล้วยน้ำตาลนะคะ เป็น อ่า เป็นสูตรโบราณแต่พ่อแต่แม่เลยค่ะนี่ อันนี้ ต้มกล้วยน้ำตาล เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนกสิ สับออกมาก่อน จริงๆมันสุกก็ได้ค่ะ แต่ว่าหั่น เฮ็ดจั่งใดสิตัดได้เนาะนี่ บางอันมันก็สุกจนง่อมไปเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้นกสิใส่กล้วยเหลืองนะคะสิใส่กล้วยเหลืองต้ม เขาเอิ้นว่าต้ม กล้วยน้ำตาล นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าต้มแบบใด อันนี้นกก็สิเลาะออกเด้อค่ะเลาะออกจากเครือ เขาสิต้มเป็นหน่วยนะคะ สิต้มเป็นเป็นเป็นหน่วยเลย นี่ค่ะนกสิ สิต้มหวีเดียวเดี๋ยวค่ะแม่นสิต้มหวีเดียว เดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดเมนูอื่น แต่ว่ามื้อนี้สิต้มต้มกล้วยต้มกล้วยน้ำตาล แต่ว่าสิเฮ็ดหวีเดียว อันนี้นกก็ตัดไว้ซื่อๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวเฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง อันนี้เราก็ตัดตัดเป็นลูกลักษณะจังซี่เลยค่ะ แต่ว่าเราสิต้มทั้งหน่วยเลย เราสิต้มต้มทั้งหน่วยเลยนะคะอันเนี้ย ต้มดิบก็ได้ค่ะ ต้มสุกก็ได้ แต่ว่านกเคยเห็นแต่อีแม่ใหญ่เพิ่นต้ม ต้มประมาณเนี่ยค่ะ แบบกึ่งดิบกึ่งสุก เพราะว่ามันสีบ่ฝาดไหมค่ะ มันสีบ่ฝาด ต้มกล้วยน้ำตาล ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ นกต้มน้ำไว้แล้ว นกต้มน้ำไว้แล้วบัดนี้เดี๋ยวก็สิเอากล้วย กล้วยลงต้มค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนกพาเขาไปเบิ่งไกลๆ นี่ค่ะ อุ้ย หนักเติบ หนักเติบค่ะ หนักเติบ นี่ค่ะ โอ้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  เดี๋ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวนกตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเอากล้วยลงน้ำลงน้ำที่เราต้มไว้เลยเด้อค่ะ เพราะว่า เอ่อ นี่ค่ะ เราสิต้มไปทั้งเปลือกจังสี่เลยเด้อค่ะเราสิต้มไปทั้งเปลือกจังสี่เลยเขาเอิ่นว่า ต้มกล้วยน้ำตาลนี่ค่ะ เอาเอาใส่จังสี่เลยนะคะ นี่เอาใส่อย่างนี้เลย อันนี้เขาเอิ่นว่าต้มกล้วยน้ำตาล ที่ต้องใส่เหลืองหน่อยนึงก็เพื่อว่า บ่ให้มันฝาดเลยค่ะ บ่ให้มันฝาด เพราะว่าถ้าเขาใส่ใส่เขียวจนเกินไปเนี่ย คือว่ากล้วยของเขาอ่ะ กล้วยของเขามันสิ บ่มีรสชาติหวาน และถ้าเขาใส่ในลักษณะที่แบบว่า เปลือก เปลือกของเขามันสิออกเหลืองจังเสียจักหน่อยเนี่ย ก็คือว่าเวลาเขาต้มออกมาแล้วเนี่ย คือว่ามันสิบ่ บ่มีรสชาติฝาด มันสิออกหวานนะคะ มันสิออกหวานหวาน นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเราค่อยเบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ ต้มซ้ำซ้ำซ้ำไอ้กระทะใส่ได้เด้อค่ะ ถ้าอันใดต้มบ่ได้เราก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดเมนูอันใหม่ โอ้ยหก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  นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้ม ต้มจัก พักหนึ่งอะค่ะ กะว่าสี สีผิวของกล้วยมันเปลี่ยนนะคะ แล้วเราก็เอาขึ้น นี่ค่ะ ตัวนี้เราบ่ต้องใส่เด้อค่ะ ตัวนี้บ่ต้องใส่ นี่ค่ะ ตัวนี้บ่ต้องใส่ เพราะว่านี่เดี๋ยวเก็บไปเฮ็ดเมนูอื่นๆ เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวนกสิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งให้เบิ่งค่ะ นี่ นี่เราก็ต้ม ต้มกะว่าเปลือก เปลือกของของกล้วยเด้อค่ะ เปลือกของกล้วย มันกลายเป็นสีอีกแบบสีหนึ่ง เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิเดือด เดือดลักษณะจั่งซี้นะคะ อืม เบิ่งไกลๆต้มจนก็เปลือก เปลือกผิวของกล้วยจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เนี่ย เปลือก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ถ่า พอเขาต้มแล้วแล้วก็อีกสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเขาก็เอาขึ้น แล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งว่า อ่า วิธีเฮ็ดต่อไปเฮ็ดแบบไหนเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนกเตรียม เดี๋ยวนกเตรียมจานก่อน เออว่ามันเตรียมเตรียมถ้วย เตรียมถ้วยก็เตรียมจาน เตรียมถ้วยแล้วก็เตรียมจาน แล้วก็ เตรียมน้ำตาล อันนี้ไว้ทำอีกเมนูหนึ่ง มากินไหมมาเลย ไปเคี้ยวเล่นลูกไป นี่ค่ะเฮาก็ เบิ่งเนี่ยค่ะ เห็นบ่ น้ำมันสิเป็นอีกสีหนึ่งเลยเด้อค่ะน้ำกล้วยอ่ะเนี่ย นี่ค่ะเฮาก็ต้ม เดี๋ยวอีกต้มอีกจักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรโบราณนะคะตั้งแต่อัน อีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นกพาเฮ็ดตั้งแต่น้อยๆนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเก็บไว้กินโดนๆได้เลยนะคะ เขาหากระปุกมาใส่ หากระปุกมาใส่แล้วอัดกระปุกไว้บ่มีเสียค่ะแต่เฮ็ดสูตรนี้ กินข้ามปีอ่ะ กินข้ามปี นี่ค่ะเขาก็ถ่าจะจะข้าวหนึ่ง เดี๋ยวเขาปรุงลงเลยแล้วเขาก็เดี๋ยวเอามาวางไว้นี่ อันนี้ที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวนกสิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งให้เบิ่ง อันนี้ก็สิมาเฮ็ดกล้วยน้ำตาล กล้วยน้ำตาลเก็บไว้นานๆค่ะ เก็บไว้ข้ามปี กับบ่มีการเสีย นี่ค่ะ เดี๋ยวทาอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวให้ให้เปลือกเปลือกผิว เปลือกผิวของกล้วยมันเปลี่ยนจักหน่อยหนึ่งนะคะ เปลือกสีผิวของกล้วยให้เปลี่ยนสีจักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วเขาก็สิเอามาเฮ็ดตามวิธีที่ เอ่อนกบอกไปบางหันนะคะเนาะ น้ำของเขามันสีเหลืองแป๊ดเลยเด้อค่ะเนี่ยเนี่ยน้ำน้ำมันสิเปลี่ยนสีเลยเด้อค่ะเห็นบ่ น้ำมันสิออกเหลืองเลยเด้อค่ะเดี๋ยวนกไปเอากระบวยมาตักให้เบิ่ง น้ำมันจะเหลืองเลย จากจากน้ำขาวเลยค่ะน้ำมันก็สีเหลืองเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นเป็นน้ำน้ำกล้วยน้ำยางกล้วยมันออกเนี่ยค่ะ เนี่ยน้ำยางกล้วยมันออกเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ ออกชมพูชมพูหน่อยๆ นี่ค่ะเดี๋ยวเขาปิดแก๊สแค่นี้แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะแค่นี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเขาปิดแก๊สนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเอานี่มา นี่ค่ะเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ อุ้ย โอ้โอ้ยร้อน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  นี่ค่ะ กลับมาทั้งพี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวนกสิเฮ็ดให้เบิ่ง แสงไหม เออ ทั้งพี่บ่บังแสงบ่บังกล้องนะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็มาเฮ็ด เดี๋ยวนกสิแกะให้เบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นว่ากล้วยน้ำตาลนะคะ วิธีการทำกล้วยน้ำตาล เป็นสูตรที่แบบเก็บไว้นานๆ เก็บไว้ได้กินนานๆนี่ค่ะ อันนี้เขาก็ เอาขึ้นมาเลยค่ะ ว้ายว้าย นี่ค่ะ นี่ เขาก็เอาเปลือก เอาเปลือกเขาออกทั้งสี่เลยค่ะ เปลือกออก อันนี้เราก็ออกมา นี่ โอ้ยฮอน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  นี่ค่ะ สี สีผิว สีผิวของเปลือก เปลือกกล้วยมันสิ คนละ คนละอย่างกับตอนก่อนบ่ทันได้ต้มนะคะ เนี่ย อันนี้เขาก็แกะออกมา ว้าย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  นี่ค่ะเขาก็แกะออกจังซี่ หอมค่ะ มันจะ มันสิมีรสชาติหอม หอม หอมออกหวานหวาน หอมออกหวานหวานนะคะ เนี่ย มันจะหอมออกหวานหวาน นี่ค่ะ เราก็เอาออกมาสิ นี่ค่ะ อืม แล้วก็แกะ จนหมดอะค่ะ อันนี้นี่เก็บเก็บไปกินโดนโดนที่สุดเลยค่ะเนี่ย อันเนี้ยเก็บไปกินโดนแบบสุดๆเลย บ่มีการเสียเลยค่ะ ข้ามปี ข้ามปี เก็บไปกินข้ามปีได้เลย อันนี้เป็นสูตรตั้งแต่อีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นบอกมาค่ะ แล้วมันก็เป็นยาสมุนไพร อันนี้ก็คือ เป็นสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า กินแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรง มีอายุยืน กินกล้วยเนี่ยอายุยืนนะคะ กินกล้วยอายุยืน นี่ค่ะ เนี่ยเขาแกะให้หมดเลย ได้แกะแล้ว ห่อนเด้อค่ะเราต้องค่อยๆ โอ้ยไปไปไป ค่ะลูกเขียวๆเด้อค่ะอันนี้เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าว่างเด้อค่ะ เดี๋ยวนกสิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งให้เบิ่ง สิเฮ็ดอีกหนึ่งเมนู มันเฮ็ดได้หลายแบบค่ะ กล้วยนี่ อันนี้ที่เฮ็ดเนี่ยก็คือว่าเก็บไว้กินนานๆได้ กินแบบข้ามปีไปเลยค่ะ แห่งโดนแห่งดีอ่ะ แห่งโดนแห่งดี โอ้ยห่อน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  ว้ายร้อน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  มันห่อนเด้อค่ะ ต้องต้องระวังมันสิลวก หวายร้อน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  เนี่ยค่ะพอเฮาได้แล้วเรียบร้อย นี่ เฮาได้แล้วเรียบร้อยเฮาก็ น้ำตาล อันนี้ก็เอิ้นว่ากล้วยน้ำตาลเด้อค่ะ อันนี้ก็ตั้งแต่ นี่เฮาเอาน้ำตาลใส่นี่เลย นี่ค่ะเอาน้ำตาลใส่นี่ กะว่าประมาณนี้พอโอ้ยแม่แม่ นี่ค่ะแล้วเราก็เอากล้วย คลุกเลยเด้อค่ะ นี่บ่ต้องราดแต่คลุกไปเลย นี่ค่ะ นี่ ค่ะอันนี้เราก็ ราดใส่ในนี้แล้วเราก็จัง นี่ค่ะ อันนี้ก็เอิ้นว่ากล้วยน้ำตาลเด้อค่ะกล้วยน้ำตาลนี่ค่ะอันนี้ โบราณตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นพาเฮ็ดเด้อค่ะนี่ กล้วยน้ำตาล เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนกสิรูด ให้ขอบ นี่ค่ะนี่คือว่าแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือกล้วยน้ำตาลค่ะ เฮ็ดเก็บไว้กินข้ามปี นี่ค่ะ นกใส่เบิ้งไกลๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือว่า กล้วยน้ำตาลเก็บไว้กินข้ามปี อันนี้เป็นสูตรโบราณตั้งแต่ รุ่น อ่า ปู่ย่าตาทวดเลยค่ะ เป็น เป็นแบบว่าอายุวัฒนะนะคะ อันนี้กินกล้วย แล้วก็อายุยืนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ รุ่นอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นกเพิ่นบอกนะคะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่ากล้วยน้ำตาลนะคะ กล้วยต้มน้ำตาล นี่ค่ะ อันนี้เก็บไว้เป็นเป็นข้ามปีก็ได้นะคะ เก็บไว้กินนานๆ เนี่ยค่ะ เนี่ย เก็บไว้กินข้ามปีก็ได้ กล้วยต้มน้ำตาลค่ะ อันนี้ เฮาบ่ได้ต้มน้ำตาลไปเลยเด้อค่ะเฮาเอากล้วยไปต้ม แล้วก็แกะกล้วยออกมาแล้วเฮาก็เอาน้ำตาลมาคลุก สูตรนี้เป็นสูตรโบราณค่ะ กินแล้วก็อายุวัฒนะก็คือว่าอายุยืน ผู้ใดกินกล้วยดูๆ อีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นกเนี่ยเป็นร้อยปีค่ะ ก็ย้อนกินกล้วยสูตรนี้ล่ะค่ะ อันนี้ ตั้งแต่สมัยน้อยๆเนาะนกไปอยู่กับเพิ่นนกก็เห็นเพิ่นเฮ็ดตลอด เห็นเพิ่นกินตลอดน่าก็เลย อันนกก็เลยจำมาเนาะ ก็เลยเอามาเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่ากล้วยน้ำตาลนี่ค่ะ กล้วยต้มน้ำตาลนะคะจังใดคลิปนี้นกก็ฝาก พี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นแรงใจนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ